มันของแท้ มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ มึงถีบแน่ กูถีบแน่
มาอุ่นเลย
เฮ็ดหน้าแดง
มา
เฮ้ย
แน่
อย่าเอามาอีกอย่า
โอ้เก่ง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 ตบมือเก่ง
อย่าเอามาอีกอย่าเอามา อย่าคน
ตบมือเก่งเก่งสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคน สบายดียามค่ำๆแลงๆ สบายดีปะลุง
สบายดีบรรลุจ้า
สบายดีสบายดีกินข้าวไปแม่ไปกินของเจ้ามาม่าเจ้ากินข้าวกับขัวไข่ขัวไข่ใส่ข้าวเจ้าขัวไข่ใส่ข้าวเจ้าใส่ข้าวสวย
แม่มากินน้อยๆไม่กินน้อยๆให้กินน้อยมีบุญอยากน้อยน้อย
แซ่บ อืมอ๋อ
นี่เป็นคนน้อยอืมกินยังคะกินน้
ขัวไข่ใส่ข้าวแขนอันปัดอยู่จับก็ได้อ้ามเก่ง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 เปลี่ยนอาหารพี่น้องเอ้ยกินข้าวซินแลดแน่กินข้าวอันกินโจ๊กกินโจ๊กต้มใส่ซินแลดน้ำแล้วก็กินข้าวขัวไข่ขัวไข่ข้าวต้มเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่แหละอาหารมีบุญนะหลักๆก็คือซินิแลดถ้าเพิ่นกินตัวใดสิเบิดหลายๆเทื่อลำๆแล้วเพิ่นก็สิเบื่อเด้อเพิ่นก็บ่กินกินได้น้อยเอาไว้ให้น้องลูกเอ้ยลิงก็ได้
อืม
พุ่นมาม่าเจ้าต้มไว้อยู่
อืม
แม่มาญาติกินของน้องอยู่สิหมดแหละโอ๊ย
อะไร เรื่องนะ
มื้อเว้นนี่ก็กินข้าวกับเจียวไข่ทอดไข่
นี่อยากง่ายเว้ย
มาม่าเจ้าก็มีเจ้าต้มมาม่า
กินแหนมมาม่า
น้องแฮงย้านบ่อิ่มค่ะ
เบิ้งกินมาม่าเบิ้ง
น้องแฮงย้านบ่อิ่มมื้อนี้
อร่อยบ่ อร่อยเยอะโอ้คือฮ้อนแท้นี่
จึงจะจึงจึงจึงจะจึงจึงแฮงย้านบ่อิ่มอยู่นะมีบุญแฮงย้านบ่อิ่มอยู่ไอ้ลิงเอ้ยอ้าวจานจานเขาความอุ้ยดีแต่มันติดตอดปอดตอดปอดอยู่จั่งซั้นแหละก็
เฮ้ย
แตกกระเจิงหมด
เฮ้ยเฮ็ดหยัง
อืม
ครบ
ยังไม่ต้องงานงาน
อ้ามดึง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 แซ่บเด้กินข้าวนำมีบุญเด้อปะลุงแซ่บเด้ยังยุ่งบ่นี่กินข้าวนำมีบุญเด้อแซ่บเด้ ดึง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 อ่าหมดแหละเก่ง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 
อืม
เก่งเก่ง
อืม อืม
เก่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เข้า เข้าเด้อึ
หน่งสองสามมื้อ
เข้า
มื้ออื่นกินข้าวหุงอีกบ่กินข้าวหุงเนาะกินข้าวหุงขัวขัวใส่ไข่เนาะเนาะกินข้าวหุงเสือใจใจเนาะกินข้าวหุงเสือไข่ไข่เนาะสิหมดแล้วนี่สิหมดแล้วนี่อืม
แม่แม่ขำฉันสิ จะไม่ขำได้ยังไงอะลูก นึกยังไงเอาดอกบัวไปให้ผู้หญิง ก็แม่บอกฉันเองนี่ว่าให้หาดอกไม้ที่เหมาะสมกับเขาฉันก็คิดอะไรไม่ออก
มันผงจะตาได้คอยตักได้
ที่บอกแค่ดอกบัว
อืม
อ่ะ
ก็เหมาะอยู่นะ
มันกินพวก
แม่รู้เหรอว่าฉันเอาดอกบัวไปให้เขา
มันก็หน่อยนะ
เพชรใช่ไหมล่ะ
มันจะเหยียบอยู่
ทำไมแม่จะไม่รู้
ฮะ
มันจะเหยียบอยู่
นี่แม่รู้ แม่รู้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
แล้วจะอยู่ติ
เพียงแต่แม่ไม่พูดเท่านั้นเอง
มันบุบกเลยมันเมเหยียบก็ไม่ได้เหยียบ
เล้งกับเพชรเหมาะสมกัน
ตัวมันจำดอก
เอ้
เหยียบเสียบที่ชบมัน
จริงเหรอแม่
คือว่าบ่ห้อยเลยยังเบิ้ง
จริงสิ
เมฆแต่เพ่
เล้งกับเพชรเป็นคนจิตใจดี
บ่พื้น
คิดถึงคนอื่นก่อนตัวเอง
เกยอืม
มีน้ำใจ
ครบมือ
ไปไหนใครๆก็รัก
เบิ้ง
แม่ว่าเป็นคู่บุญกันนะ
โย่ ครบมือข่อยบ่
เพชรก็ต้องสร้างเนื้อสร้างตัว
โย่
คู่ควรกับหนูเพชร
ป้อนข้าวดีๆมาครบมือนี่
ครับแม่
มื้อเว้นนี่ก็แหนกัดหมูสงสัยคันแขวกัดบ่า
ทำความสะอาดแล้วมั้งไปเนี่ย
ตึ้งตึ้ง
กลับไปนะ
มันต้มน้ำบกตัวนี้จะเปื่อย
แต่ฉันคงไม่มีวาสนาพอ ที่จะได้
อืม
อยู่เคียงข้างเพชรแล้วล่ะ
อวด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 แน่ลิงกินมาม่ายืดยืด
อ่อนขึ้น
ดูดกินเถอะมันเข้าตาเด้อจะดูดกินนะอย่าเช็ดใส่เสื้อ
ว่าจะมันเลย
ฮะ
ไม่
อืมยอมแล้ว ยอมแล้ว ยอมแล้ว
น้ำเลยบาด
อิ่มแล้ว ให้ลิงกินเลยได้คันอิ่มนะ ให้ลิงกินของน้องซะเนาะมันอิ่มนะ
ผัดอิ่มบ่อิ่มบ่
ยัง ไอ้ลิงน่ะเหลือน้อยเดียวก็ยังสิ ให้น้องกินสักก้อนมื้ออื่นไม่เช็ดให้กินไหม
เย้ แม่ลิงกินอีกบอกแม่ลิงกินอีกลิงเด็กแข็งเลย
มื้ออื่นหุงข้าวหลาย
มีกินแล้วอยู่
ๆเอาหัว
จะไปกด
ถือเขียว เอื้อยสิมาหยาดกินของเพิ่นเบิดหัว
ของ
บอกไอ้ลิงว่ามื้ออื่นจะกินไหมมื้ออื่นนี่แม่สิหุงข้าวเต็มหม้อ ครัวให้ใส่ไข่ให้กิน
ตาม มันกินอย่างไรตึกแล้ว
กินกิน
ข้านะฮะ
ขาดหักเลย ปวด
เขาไข่หาย
เจ้าขาดไปปวดขาดขาดหักก่อน กดกินเหงื่อหาเนี่ยตึก
อื่นขัวไม่กินไม่ อันนี้บักห้ำกินไปก่อนเอ้ยบักห้ำกระเซบ อืมคำสุดท้าย คำสุดท้าย อ่ะมัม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 
คือบนเขาว่ามัน
มัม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 น้ำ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 อ้ำเก่ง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 คำสุดท้ายเก่ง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  เก่ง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 คำสุดท้ายหมดแล้วเก่ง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 มืออื่นขัวไข่ หุงข้าวเต็มหม้อขัวไข่โลดกินโลดช่องเอ้ยน้อง หืม นะกินข้าวขัวไข่และแซ่บ
ของเฮาติ โอ้ย อันนี้ของ
ช่างเด้ อ่ะตบมือเก่ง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  ตบมือเก่ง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 
ยาถูกเอาเส้นไปแกงปลากระป๋อง
วันนี้ก็ขอลาเด้อปะลุงฝากเป็นกำลังใจบักลาเด้อไปแล้วสำบายดีบ๊ายบาย